ครับผมมาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับประจำวันจันทร์ที่ 5 นะครับ ก็สำหรับเมื่อเช้าก็ต้องขออภัยครับที่ขารูดไม่มานะครับ ก็ 3 ตัวก็แต้มเดียวเนาะ มี 065 ไอ้มา มี 265 มา 266 นะครับ ลุ้นกันต่อบ่ายแล้วกันนะครับ ในเมื่อเด่นยังไม่เดินเบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อเช้ามาแต่เบิ้ลนะครับ บ่าย ผมทำตัวเปิดที่ 39920 ครับ 39920 และมีสถิติในใจของผมอย่างหนึ่งคือสำหรับจีนเบิ้ลเช้าแล้วอาจจะเบิ้ลบ่ายต่อครับ โอกาสเบิ้ลเกิน 50% ครับ ใครชอบเล่นเบิ้ลลองพิจารณาดูอีกทีครับสำหรับผมบ่ายนี้ ส่วนตัวผมชอบ 1 ครับ ชอบ 1 นะชอบ 1 ถ้า 1 ก็เน้นไปที่ 11 นะครับ แต่ทุกครั้งที่เล่นเบิ้ลถ้าตัดสินใจเล่นเบิ้ลต้องเล่นเบิ้ลทุกหางนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ และก็เขาเปิดอะไรเนี่ยเขาเปิดพี่น้องเบิ้ลปิดเบิ้ลพี่น้องนะครับ โอกาสไอ้เลขพี่น้องกับเบิ้ลในบ่ายเนี้ยน่ามีหน้ามาครับนะครับ ก็เอาไปเลยเป็น 11 32 ครับ 61 82 ครับ 61 82 8910 สักครู่ครับสักครู่ 69 90 ขอบนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมเลือกก่อน เมื่อวันศุกร์ 979 91 ครับ 12 เนาะ ใส่ 2 ไปต่อครับ 2 1 1 2 2 1 2 3 2 2 3 3 2 6 1 2 9 1 2 8 2 2 8 8 ก็จีนบ่ายได้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ